ผมไม่ได้ตั้งใจ
คนเดียว
ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจ มือมันไป
รู้สึกยังไงล่ะ
คนเดียวลุกแล้ว
มือมันไปเอง เอ้ย เฮีย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ฉันจะรอตอนท้ายฉันจะรอตอนท้ายเอ้ย อ้า อ้า
พวกเราถูกไหมเนี่ย
ไม่มี ยังไม่มี
โอ้ย เดี๋ยวเฮีย ใช่ เดี๋ยวเฮียอี้ก็จะทำนิสัยแบบเดิมๆครับ
ไม่ใช่
ไม่ใส่เหมือนพี่คิงเพื่อครับ
พูดอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
บอกให้พี่เฮียไปทำงานก่อนนะ